สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
มาถ่ายทองพูนนะคะ
ครับผม
พี่เจี๊ยบชกวันไหน
ชกวันที่สี่วันเสาร์นี้ครับ เสาร์ที่จะถึงนี้ครับ
ไฟนี้ชกกับใคร
ไฟต์นี้ชกกับ อ่า ซากาเรียครับผม
เห็นเขาว่าขิงกันทั้งคู่
<laughs> ขิงกันทั้งคู่
ไฟนี้เห็นพี่ไก่ซ้อมหนักกว่าปกติ
ครับ
เพราะว่าเห็นลง story เที่ยงสิบโมง ซ้อมเช้ากว่าซ้อมเสร็จเช้ากว่าคนอื่น
ใช่ครับ
ร่างกายโคตรดีเลย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
โอ้ ตอนนี้เกินร้อยแล้วครับ
เกินร้อยเลยเกินเหลือเกินร้อยเลย ในเรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้าง
เรื่องน้ำหนักสบายๆเลยครับตอนนี้ ก็เหลืออยู่กิโลนึง วิ่งรอบเดียวก็ผ่านแล้วครับ
ตอนนี้พร้อมทั้งหมดสภาพจิตใจ
พร้อมทั้งหมดครับ สภาพจิตใจ สภาพกาย พร้อม พร้อมล่าโบนัสแล้ว
เริ่มชินหรือยังต่อยตอนกลางวัน
เริ่มชินแล้วครับ เริ่มชินแล้วครับ เพราะว่าเราปรับเวลาการซ้อมด้วย
โอเค ก็หวังว่าไฟนี้จะได้โบนัสอีก
ครับ ขอบคุณครับ
ครั้งนี้ได้โบนัสคงไม่ตื่นเต้นเหมือนครั้งที่แล้วละ หรือว่าตื่นเต้นเหมือนเดิม
ตื่นเต้นเหมือนเดิม แต่ว่าก็คงจะน้อยลง อะไรเงี้ย
โอเค ฝากคนมาเชียร์วันที่สี่พฤษภาหน่อย
ครับ ก็ฝากชาว เอฟ ซี ฝากเชียร์เป็นกำลังใจเจี๊ยบด้วยครับ ก็ชกวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ครับ เป็น ONE Fight Night 22 ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผม แล้วก็ทางเพจ Facebook ONE Championship ครับ